เธอเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดก็ยังคงพูดกับเราดังที่สุด สัญลักษณ์โบราณ 3 อย่างที่ฉันยังคงหวนคิดถึงเสมอ 1. งูที่กินหางตัวเอง อูโรโบรอส มันคือวงจรไม่สิ้นสุด การเกิด แก่ เจ็บ ตาย วัฏจักรที่สอนว่าทุกการสิ้นสุดคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ 2. เขาวงกต Labyrinth ทางที่ดูเหมือนซับซ้อน ไร้ทางออก แต่จริงๆ แล้วมันกำลังพาเราเข้าใกล้ใจกลางของตัวเอง และ 3. ต้นไม้แห่งชีวิต Tree of Life รากหยั่งลึกสู่ดิน กิ่งก้านชูสู่ฟ้า มันบอกว่าเราเติบโตได้เมื่อเชื่อมโยงกับทั้งอดีตและความหวัง สัญลักษณ์เหล่านี้กระซิบถึงฉันว่าชีวิตคือการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง และการเชื่อมโยง แล้วเธอล่ะ ได้ยินเสียงกระซิบอะไรจากสัญลักษณ์โบราณบ้างไหม ถ้าเรื่องนี้จุดประกายอะไรในใจเธอ ฝากกดไลค์ให้ฉันรู้ว่าเธอได้ยินเสียงนั้นเหมือนกันนะ บางทีเราอาจกำลังเดินทางเดียวกันอยู่ก็ได้